ที่ห้องประชุมอาคารหอการค้าจังหวัดขอนแก่น บรรยากาศการคัดเลือกประธานหอการค้าจังหวัดขอนแก่นคนใหม่เป็นไปอย่างเรียบง่าย โดยใช้วิธีการลงคะแนนเสียงด้วยการยกมือโหวต โดยนายสุวิทย์สืบสารคามเสนอชื่อนายสมิงยิ้มศิริ ให้เป็นประธานหอการค้าจังหวัดขอนแก่น ซึ่งในที่ประชุมรับรองเกินครึ่ง และเป็นเอกฉันท์ให้นายสมิงยิ้มศิริกรรมการผู้จัดการบริษัท สยามนครขอนแก่นจำกัด และกรรมการหอการค้าจังหวัดขอนแก่นฝ่ายพัฒนาสมาชิกภาพเป็นประธานหอการค้าจังหวัดขอนแก่นคนใหม่ โดยนางปราณีธีรพานุประธานหอการค้าจังหวัดขอนแก่นคนเก่าได้กล่าวแสดงความชื่นชม ผู้ที่ได้รับตำแหน่งประธานหอการค้าจังหวัดขอนแก่นคนใหม่ และกล่าวถึงนายสมิงยิ้มศิริว่าถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่ได้รับตำแหน่ง ซึ่งจะทำให้การทำงานขับเคลื่อนไปได้อย่างมั่นคง นำพาจังหวัดขอนแก่นให้มีความเข้มแข็งและพัฒนาต่อไปได้ หลังจากที่เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมาได้มีการคัดเลือกคณะกรรมการหอการค้าชุดใหม่ แทนชุดเดิมที่หมดวาระลง ซึ่งกรรมการหอการค้าสมัยปีบริหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รวมทั้งหมด สี่สิบเอ็ด คน ได้มาลงคะแนนเพื่อคัดเลือกประธานหอการค้าคนใหม่ดังกล่าว